แนวความคิดหรือนิสัยในการคิดของเรามันมีผลกับเรายังไง อันนี้มีผลเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีแนวคิดที่เป็นลบเนี่ย แนวความคิดที่เป็นไปในทางลบเนี่ย มันก็จะมักสร้างความขัดข้องใจทำให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันขัดข้องไปเรื่อย เจอเรื่องนู้นเรื่องนี้เล็กๆน้อยๆมันก็เก็บไป มันก็คิดเป็นอคติไปหมดเนี่ยมันก็ขัดข้องใจ แต่ถ้ามีแนวความคิดที่คิดเป็นบวกนะคิดในทางที่ดี เราก็จะดำเนินชีวิตเราเจออะไรกระทบแม้กระทั่งเรื่องที่มัน ไม่ดีเรื่องอะไร เราก็มีแนวความคิดไปในทางที่ดี ชีวิตมันก็ราบเรียบ ชีวิตมันก็เรียบง่ายนะอันนี้มีผลนะยิ่งถ้าเป็นแนวความคิดที่เป็นไปในทางที่มันสร้างอกุศลอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นผลร้ายให้กับตัวเราเอง มันก็เป็นบาป ถ้าเป็นทางกุศล มันก็ทำให้เราได้กุศล มันก็จะพาเราไปทำกุศลนะมันก็เป็นประโยชน์กับตัวเองนะ ฉะนั้นแนวความคิด ถ้ามันเป็นไปในทางบวกที่ส่วนใหญ่ มันก็จะพาเราสร้างกุศล มันก็เป็นการยกระดับจิต ยกระดับ ความสะอาดของจิตก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าแนวความคิดที่เป็นกุศลมันก็พาเราไปขัดเกลาจิตใจนะ ฉะนั้นแนวความคิดเป็นส่วนสำคัญนะครับ และแนวความคิดเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปในทางบวกทั้งหมดมันไม่มีแนวความคิดที่เป็นอกุศลแล้ว ไม่มีแนวความคิดที่มันเป็นลบเป็นไปเพื่อไปทำสิ่งที่มันเป็นบาปแล้ว จิตใจเราก็ถูกพัฒนาขึ้น มันก็คือภูมิจิตภูมิธรรมที่สูงขึ้นนั่นเองนะ